สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็มาเปลี่ยน LCD นะครับ ตัวนี้มีปัญหาในส่วนของจอในเสีย นี่ เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะได้ประมาณนี้เลย สีสันสวยงามนะครับ สีสันสวยงาม ดูจากเฉดสีนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเข้าไปในเว็บไซต์นะครับ เช็คในส่วนของ Dead Pixel แล้วก็เม็ดสีเป็นยังไงบ้าง แล้วก็อีกกรณีหนึ่งแบตเตอรี่เสียนะครับ แบตเตอรี่ขึ้น service นะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนแล้วเนี่ย ก็จะปกติแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูในในส่วนของอันนี้ก่อนดีกว่า power อ่า นี่ power จะขึ้น cycle count หนึ่งนะครับ normal ปกติแล้ว แบตเตอรี่ก็รอรับได้เลยนะครับ ใช้เวลาไม่นาน LCD ก็รอรับได้นะครับ ลูกค้าท่านไหนที่มีปัญหาเรื่อง Macbook Pro เสีย จอแตกนะครับ แบตเสีย คีย์บอร์ดมีปัญหาติดต่อเราได้นะครับ ลูกค้าสามารถ search บน Google ได้นะครับ BBmac Service ตามนี้เลย สแกน คิว อาร์ Code หน้าเว็บมานะครับ แล้วก็ทักเข้ามาหาหรือไม่ก็หน้าเพจตรงนี้ก็ได้นะครับ ที่เป็นในส่วนของ Inbox Messenger เดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่แล้วก็แอดมินคอยให้ข้อมูลเบื้องต้น อ่ะ เดี๋ยวเรามา test ในส่วนของเฉดสีกันเลย ที่เป็นจุดดำๆนั้นกาวนะครับ เดี๋ยวเราต้องต้องลอกฟิล์มด้านหน้าเนี่ยออก โอเคนะ สีแดง เดี๋ยวเราลอกออกเลยดีกว่าเนาะโอเคครับ ประมาณนี้ นี่ ทุกส่วนของตัวจอก็จะกลับปกติ ร้านเรามีสองสาขานะครับ อยู่รามคำแหงนะครับ กับสาขารังสิต ลูกค้าท่านไหนที่มีปัญหาเรื่องเครื่อง Mac ติดต่อเรามาก็ทักเข้ามาได้ คลิปนี้ผมกับช่างแท่งก็อาจจะขอลาไปก่อนกับเจ้า MacBook Pro A หนึ่ง เจ็ดศูนย์แปด นะครับ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบหก ประมาณนี้ อ่า นี่ ตัวนี้ปี สองพันสิบหก นะครับ